สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการโปรตุเกสซุปเปอร์ลีก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างปอร์โต เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างวิตอเรียกิมาไรส์ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเอสตาดิโอโดดราเกา
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านปอร์โต้ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ แปด ประตู เสีย เจ็ด ประตู วันนี้ทางด้านปอร์โต้ภายใต้การคุมทีมของฟรานเชสโก ฟาริโอลีสภาพความพร้อมถือว่าดูดีทีเดียว คาดว่าวิกเตอร์โฟลฮอลแข้งใหม่ที่โชว์ฟอร์มเด่นในช่วงปรีซีซั่นน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ส่วนหัวหอกป้ายแดงอย่างลุคเดยอง เกมนี้น่าจะมีชื่อเป็นสำรอง ขุมกำลังแดนกลางมีอลันบาเรล่า จับคู่กับโฟลฮอลคอยขับเคลื่อนเกมรุก สนับสนุนแนวรุกอย่างเปเป้ บอคาซาอินส์ และซามูอาเกโฮวาในการล่าประตู มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนวิกตอเรียกิมาไรส์ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้ทางด้านวิกตอเรียกิมาไรส์ของกุนซือหลุยไฟเร่ เกมนี้ต้องบอกเลยว่ามีปัญหาเล็กน้อย เพราะจะไม่มีออสการ์ริบาสและซามูที่บาดเจ็บ แต่ขุมกำลังใหม่อย่างโรดิโกอาบาสการ มิเกลโนเบรกาและอุมากามาราพร้อมลงสนามเต็มที่ โดยมีแนวรุกอย่างนูโนซานโตส เนลสันโอลิเวราและอุมากามาราเป็นตัวความหวังในการเจาะตาข่ายเจ้าถิ่น มาดูในส่วนของทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านปอร์โตชนะ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย สาม ประตู ปอร์โตแม้ปีที่แล้วจะหลุดฟอร์มจบเพียงอันดับ สาม แต่ก็ยังถือว่าเป็นทีมระดับหัวตารางที่คุณภาพและประสบการณ์เหนือกว่าเยอะ เกมนี้ได้เล่นในบ้าน และเจอวิตอเรียกิมาไรส์ที่ศักยภาพยังเป็นรองอยู่พอสมควร แถมสถิติการเจอกันที่ผ่านมา ปอร์โตมักจะกุมความได้เปรียบเกือบทุกครั้ง มองว่านัดนี้มีโอกาสสูงที่จะปิดเกมเก็บ สาม แต้มได้แบบไม่ยากเย็น เปอร์เซ็นต์ที่ปอร์โตจะชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่วิตอเรียกิมาไรส์จะชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า ปอร์โตเปิดบ้านชนะวิตอเรียกิมาไรส์ไปด้วยประตู สอง ประตูต่อศูนย์ เรามาต่อกันในคู่ที่ สอง กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการฟินแลนด์พรีเมียร์ลีก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่าง เอช เจ เค เฮลซิงกิ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอิลเวส คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา ห้า ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโบอารีนา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้าน เอช เจ เค เฮลซิงกิ ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ สี่ ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย เก้า ประตู วันนี้ทางด้าน เอช เจ เค เฮลซิงกิ ไม่มีปัญหาตัวเจ็บหรือติดโทษแบนให้กังวลเลย ขุมกำลังหลักอยู่กันครบ คาดว่าแมตช์นี้จะมีตีมูปุกกี้ ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าล่าสกอร์ ส่วนด้านหลังมีอเล็กซานเดอร์ริงทำหน้าที่เพลย์เมเกอร์คอยปั้นเกมเหมือนเดิม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือน อิลเวสกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ สาม ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย ห้า ประตู วันนี้ทางด้าน อิลเวสก็พร้อมรบเต็มที่เช่นกัน ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่ม ขุมกำลังหลักมากันครบ นัดนี้มีตีมูไฮโตเน่น ยืนล่าตาข่ายเป็นหน้าเป้า และมียูนาเวเตเล่มิดฟิลด์มากประสบการณ์คอยคุ้มจังหวะเกมในแดนกลาง มาดูทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้าน เอช เจ เค เฮลซิงกิ ชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตูเสีย หก ประตู ต้องบอกว่าคู่นี้มองผู้ชนะค่อนข้างยาก เพราะโอกาสเสมอมีสูง แต่ถ้าให้เลือกฝั่งที่มีลุ้นคว้าชัยมากกว่า ผมยังเอียงไปทางทีมเยือน อิลเวส ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง ชนะถึง สี่ จาก หก เกมหลังแบบไร้พ่าย และยังเพิ่งตกรอบบอลยุโรปทำให้โฟกัสในลีกได้เต็มร้อย ส่วน เอช เจ เค เฮลซิงกิ แม้ชื่อชั้นเหนือกว่า แต่ฟอร์มหลังไม่ค่อยดีนัก โดยเฉพาะเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้อินเตอร์ตูคู หนึ่งต่อสี่ ซึ่งลูกเดียวที่ได้ก็มาจากจุดโทษ มองแล้วเจ้าบ้านกำลังเสียความมั่นใจ นัดนี้เลยเชื่อว่าอาคันตุกะมีโอกาสบุกเก็บชัยได้มากกว่า เปอร์เซ็นต์ที่ เอช เจ เค เฮลซิงกิจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่ อิลเวสจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า เอช เจ เค เฮลซิงกิ เปิดบ้าน แพ้ อิลเวส ไปด้วยประตู หนึ่ง ประตูต่อ สอง เรามาต่อกันในคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการตุรกีซุปเปอร์ลีก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่าง แทร็บซอนสปอร์ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างโคเชลิสปอร์ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามปาปาร่าพาร์ค เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้าน แทร็บซอนสปอร์ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตูเสีย หก ประตู วันนี้ทางด้าน แทร็บซอนสปอร์ ภายใต้การคุมทีมของฟาทิเตเก้ สภาพทีมไม่สมบูรณ์นัก เพราะจะขาดบาติสตาเมนดี้และแอนโทนีนวาคาเม่ที่ติดโทษแบน แถมยังมีโอนูรันเซวิกัน พอลโอนูอาชู และอูกูคานชาเกียที่เจ็บลงไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังจัดทัพที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนาม มีอาเซนีบาตาฮอฟ โอซานทูฟาน และดานิโลซิกัน พร้อมล่าประตูร่วมกัน มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนโคเชลิสปอร์ ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เก้า ประตูเสีย สิบ ประตู วันนี้ทางด้านโคเชลิสปอร์น้องใหม่ในลีกภายใต้การทำทีมของเซลชุกอินอาน สภาพทีมถือว่าพร้อมทีเดียว โดยได้เสริมทัพ ดึงบรูโน่คัตโควิชกองหน้าชาวโครเอเชียเข้ามาเสริมแนวรุก เกมนี้จะนำทีมโดยกัปตันโกคันเดเกอร์มินจี ซีฮัตเซลิก อาเมดซากัต และมัสซาดิโอไฮดาราลงสนามครบครัน มาดูในส่วนของทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านแทร็บซอนสปอร์ชนะ สอง นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตูเสีย เจ็ด ประตู นี่เป็นเกมเปิดหัวของฤดูกาลแทร็บซอนสปอร์ได้เล่นในบ้าน เจอกับน้องใหม่อย่างโคเชลิสปอร์ ต้องบอกว่าทั้งฝั่งเจ้าบ้านได้เปรียบทุกอย่าง ทั้งศักยภาพทีม ชื่อชั้น และเสียงเชียร์จากแฟนบอล ถึงแม้จะมีตัวหลักขาดไปบ้าง แต่โดยรวมยังเหนือกว่ามาก เพราะน้องใหม่ยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับความเข้มข้นของลีกสูงสุด มองแล้วเกมนี้เจ้าบ้านน่าจะเปิดเกมบุกใส่ตั้งแต่ต้น และคว้า สาม แต้มประเดิมฤดูกาลได้ไม่ยาก เปอร์เซ็นต์ที่แทร็บซอนสปอร์จะชนะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่โคเชลิสปอร์จะชนะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าแทร็บซอนสปอร์เปิดบ้าน ชนะโคเชลิสปอร์ไปด้วยประตู สอง ประตูต่อศูนย์
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ